สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวอาเซียน มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เพิ่งจะปิดฉากลงไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีเพจอาเซียนเออร์บันิสโดยทางแอดมินเพจได้โพสต์ตารางเปรียบเทียบเหรียญทองระหว่างซีเกมและเอเชียนเกมครั้งล่าสุด โดยจำนวนเหรียญทองและอันดับทั้งสองรายการแข่งขันมีดังนี้นะครับ โดยเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมครั้งล่าสุดนะครับ เวียดนามได้เหรียญทองมากที่สุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เหรียญทอง อันดับที่สองประเทศไทย หนึ่งร้อยแปด เหรียญทอง อันดับที่สามอินโดนีเซีย แปดสิบเจ็ด เหรียญทอง อันดับที่สี่กัมพูชา แปดสิบเอ็ด เหรียญทอง อันดับที่ห้าฟิลิปปินส์ ห้าสิบแปด เหรียญทอง อันดับที่หกสิงคโปร์ ห้าสิบเอ็ด เหรียญทอง อันดับที่เจ็ดมาเลเซีย สามสิบสี่ เหรียญทอง อันดับที่แปดเมียนมา ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง อันดับที่เก้าลาว หก เหรียญทอง อันดับที่สิบบรูไน สอง เหรียญทอง และอันดับสุดท้ายติมอร์เลสเตไม่มีเหรียญทองนะครับ ในเอเชียนเกมครั้งล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปนะครับ ประเทศไทยได้เหรียญทองมากที่สุดในอาเซียน สิบสอง เหรียญทอง อันดับที่สองอินโดนีเซีย เจ็ด เหรียญทอง อันดับที่สามมาเลเซีย หก เหรียญทอง อันดับที่สี่ฟิลิปปินส์ สี่ เหรียญทอง อันดับที่ห้าสิงคโปร์ สาม เหรียญทอง อันดับที่หกเวียดนาม สาม เหรียญทอง อันดับที่เจ็ดเมียนมา หนึ่ง เหรียญทอง และลาวกัมพูชาติมอร์เลสเตไม่มีเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งล่าสุดนะครับซึ่งนอกจากตารางเหรียญดังกล่าวแล้วนะครับ ทางเพจอาเซียนเออร์บันิสยังเขียนแคปชั่นไว้ว่า Thailand Champion ที่ไม่ได้อยู่เพียงในหมู่บ้านของเขาอีกด้วยนะครับ ทำเอาแฟนๆกีฬาชาวอาเซียนหลายคนนะครับ ต่างถูกอกถูกใจกับแคปชั่นนี้ครับ และแน่นอนครับว่าจากโพสต์ดังกล่าวนี้มีแฟนๆกีฬาอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็นำคอมเมนต์บางส่วนมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ทั้งหมดในคลิปนี้กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนแรกนะครับ เป็นชาวเวียดนาม เขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทยแข็งแกร่งมากในทุกกีฬา ด้วยความเคารพจากเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เป็นชาวเวียดนาม คอมเมนต์ว่า นอกเหนือจากประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์ประเทศไทยยังเป็นตัวอย่างที่แท้จริงของประเทศที่มีวิสัยทัศน์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับถือคนไทยมาก คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ว่า ซีเกมถือเป็นงานเตรียมความพร้อมนักกีฬาเพื่อเข้าสู่การแข่งขันเอเชียนเกมและโอลิมปิก ดังนั้นนักกีฬาที่เข้าแข่งขันซีเกมจึงต้องมีคุณภาพด้วย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์เช่นกัน คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟิลิปปินส์เป็นราชาแห่งวงการบาสเกตบอลในเอเชียด้วยการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมล่าสุดที่จีน แบ่งปันเกียรตินี้ให้กับครอบครัวอาเซียนของเราด้วยกัน เรามาเฉลิมฉลองชัยชนะนี้ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวมาเลเซีย คอมเมนต์ว่า แชมเปี้ยนที่แท้จริงจะทำผลงานได้ดีกว่าคนในหมู่บ้านเสมอ เมื่อออกสู่สากล คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ประเทศไทยเป็นแชมป์อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะในระดับอาเซียนหรือระดับเอเชีย พวกเขามักจะได้เหรียญรางวัล สองสาม เหรียญในโอลิมปิกด้วย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า มาเลเซียมีผลงานดีมากในเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง ขณะเดียวกันอินโดนีเซียไม่สามารถบรรลุเป้าหมายขั้นต่ำ สิบสอง เหรียญทอง มาเลเซียส่งนักกีฬาน้อยกว่า แต่ห่างจากอินโดนีเซียเพียงหนึ่งเหรียญทอง ยินดีด้วยมาเลเซียจากอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวมาเลเซีย คอมเมนต์ว่า ไทยแลนด์แชมป์ตัวจริง คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า เวียดนามในเอเชียเป็นเหมือนขนมท้องถิ่น คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวเวียดนาม คอมเมนต์เอาไว้ว่า เก่งมากเพื่อนชาวไทย เราจะพยายามอย่างดีที่สุด คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวเวียดนามเช่นกัน โดยเขาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยสุดยอดที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นคอมเมนต์ของชาวไทย คอมเมนต์เอาไว้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเวียดนาม ความแตกต่างระหว่างสถิติทั้งสองนั้นแปลกประหลาดมาก และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ไม่มีใครจริงจังกับซีเกม มันเป็นเพียงงานรื่นเริงกีฬาในท้องถิ่นสำหรับนักกีฬามือใหม่ที่ต่ำกว่ามาตรฐาน และเพื่อให้ประเทศเจ้าภาพครองเหรียญรางวัล คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ มาดูโอลิมปิกกันต่อไป ร่วมยินดีกับชาวอาเซียน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวเวียดนาม คอมเมนต์เอาไว้ว่า หากแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวียดนามคือราชา แต่ในเอเชียเวียดนามไม่มีกีฬาชนิดไหนที่แข็งแกร่งและโดดเด่นเลย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ว่า ฟิลิปปินส์ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี แม้จะไม่ได้อยู่อันดับต้นๆ แต่ก็ไม่ได้อยู่ล่างเสมอไป รักษาอันดับที่ดีในซีเกม เอเชียนเกม แม้แต่โอลิมปิก ฟิลิปปินส์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดี และก็ขอให้นำเหรียญรางวัลกลับบ้านเราให้ได้อีก ฟิลิปปินส์ สังคมระดับชนชั้นกลาง ทั้งกีฬาและสถานะทางเศรษฐกิจ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวเวียดนาม คอมเมนต์ว่า โอเค มันดีเลย ประเทศไทยช่วยสอนเวียดนามให้เก่งแบบนั้นได้ไหม โดยความเคารพ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นคอมเมนต์ชาวไทยคอมเมนต์ว่า นี่คงเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับทุกประเทศในอาเซียนควรเน้นไปที่กีฬาระดับนานาชาติเพื่อการแข่งขันที่แข็งแกร่งเช่นเอเชียนเกมและโอลิมปิก ซึ่งก็มีชาวเวียดนามหนึ่งคนมาตอบกลับว่าหวังว่าไทยจะทำอย่างที่พูดเหมือนเวียดนามในซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดจัดกีฬาโอลิมปิกทั้งหมดและไม่อนุญาตให้กีฬาท้องถิ่นเข้าร่วมซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวมาเลเซียคอมเมนต์ว่า คนไทยเน้นกีฬาตะกร้อเพื่อคว้าเหรียญทองทั้งชายและหญิงเก่งมาก และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซียคอมเมนต์ว่า ฉันคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่ประเทศไทยจะส่งนักกีฬาเก้าร้อยคนอินโดนีเซียสี่ร้อยคนต่างกันครึ่งหนึ่งและได้เหรียญต่างกันครึ่งหนึ่งคอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดเช่นกันคอมเมนต์ว่า ไทยแลนด์ราชากีฬาแห่งอาเซียนซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมอันดับที่หนึ่งเสมอ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวมาเลเซียคอมเมนต์ว่าเวียดนามและกัมพูชาเก่งแค่ในอาเซียนแต่อ่อนแอในระดับเอเชีย มาเลเซียไม่จริงจังในอาเซียนแต่ผลงานดีในระดับเอเชีย รวมถึงประเทศไทยและอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าดูความแตกต่างอันดับของกัมพูชา และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวอาเซียนเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ